คือมันใส่หมูทำไมอีก ตัว
รวนหมู
หมกหน่อไม้ หมกข้าวเดียว ไปกิน ไปต้มมันสุก มันสุก
รวนหมูใส่หมกหน่อไม้ อันนี้ต้มหน่อไม้หมกเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาหน่อไม้เคี่ยนแล้วเอามาต้ม แล้วก็สิหมกใส่หมูสามชั้น กินแซ่บๆ รวนหมูสามชั้นให้สุก ให้สุกๆ ก่อนเอาไปหมกใส่หน่อไม้ พี่น้อง หมูสามชั้น รวนสุกก็ใส่กระเทียมนะพี่น้อง กระเทียมจีบตำ ใส่กระเทียมจีบคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้หอมๆ ให้กลิ่นหอมๆ พี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็รวนหมูสามชั้น หอมนะพี่น้อง หอมกระเทียม หอมกระเทียม หอมหมู น่ากินมากนะครับ น่ากินมาก แซ่บๆ แซ่บๆ
ขันน้ำก่อน
หน่อไม้ต้มสุกแล้ว เอามาล้างน้ำเปล่านะพี่น้องนี่ ล้างน้ำออก
มันต้องเจียวเพราะมันเป็นกลิ่นจังเลย ไปขันน้ำมันก่อน นั่นแหละ
เจียวหมูให้สุกนะครับนั่น สุกแล้วก็ไปใส่หน่อไม้สำหรับสิหมก ขั้นตอนต่อไปขันยานางเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ขันยา น้ำยานาง ไปเทใส่หน่อไม้ ใส่ยานางแล้วมาคั้น คั้น คั้นให้เป็นน้ำ น้ำยานางคั้นแล้วเอามากรองนะครับพี่น้องนี่ เอามากรองใส่หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้ว ลงต่ำๆแหน่ <laughs> น้ำยานางที่คั้นแล้วเอามากรอง แล้วก็ใส่กับหน่อไม้เนาะครับ คนให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำน้อยไปตักออก
คนทันได้คนเข้ากัน คนนั้นอันนี้ใส่
เอาลงมาพี่
ก็ยังสิใส่
ลง ลง นั่นละ นี่มันแซ่บ
หมูที่รวนไว้ใส่ลงไปในหน่อไม้ นี่เนาะ ตักใส่ลงไปในหน่อไม้
เอาหลายๆ
ไผมักหลายก็ใส่หลายเลยครับ หมู
ใส่เบิดหลาย
ไผมักน้อยก็ใส่น้อย
เด็กน้อย
นะครับ
นี่
หมูกับหน่อไม้ นี่ครับ หมูกับหน่อไม้ ใส่ผสมกัน อันนี้ตำข้าวเบือนะพี่น้องเนาะ
นี่ จะได้กิน
ข้าวเหนียว เอาไปแช่น้ำให้มันนุ่มๆ แล้วก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็สิเอาไปใส่หน่อไม้กับหมูที่ผสมรวมกันไว้นะครับ ต่อไปปรุงเครื่องครับพี่น้องนี่ ใส่พริกโดด แล้วแต่ไผมักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อ พริกงามๆ ครับนี่
เอา
สวยๆ งามๆ
ปลาแดก
ข้าวเบือตำแล้วก็มาใส่น้ำ นี่ครับ นี่ข้าวเบือแล้วพี่น้อง ตำเสร็จแล้ว ใส่น้ำแล้วก็กรอง กรองเอาน้ำ กรองน้ำข้าวเบือใส่เข้าไป ใส่ตามใจชอบเลยพี่น้อง ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย อยากให้มันข้นๆ ก็ใส่หลายๆ ผู้ใดบ่มักข้นก็ใส่น้อย
เดี๋ยวอีกเลยบ่
นี่นะครับ ใส่น้ำข้าวเบือเข้าไป แล้วก็ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้อง น้ำปลาแดกข้นๆนะ ใส่ลงไปน้ำปลาแดกครับ ใส่ผักอีตูนะครับนี่ผักอีตู หรือใบแมงลัก ผักอีตู โรยลงไป ถ้าเผ็ดบ่พอก็ตำพริกใส่ลงไปอีกนะครับ
มักหลายใส่หลาย
ใส่ผงนัว
อืม
พอสิกันนะ
ผงนัว ผงชูรสนะครับพี่น้อง มักหลายใส่หลายคือว่าเปิ้นว่านะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันนะพี่น้องเนาะ คลุกเครื่อง คลุกหน่อไม้ คลุกหมู ทุกอย่างเข้ากัน ผสมเข้ากัน ผสมคลุกเข้ากันเสร็จแล้วก็ซิมรสเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักรสใดก็ใส่ชอบ จากนั้นก็สิเอาไปห่อเป็นหมกนะครับพี่น้อง
น้ำมันก็
เดี๋ยวจะไปห่อเป็นหมก ต่อไปก็เตรียมใบตองนะพี่น้องเนาะ เอาใบตองไปฉีกเป็นแผ่นๆนะครับ สำหรับสิหมกหน่อไม้ เอาใบตองมาเตรียมนะครับ ฉีกเป็นแผ่นๆ สำหรับสิหมกหน่อไม้
ใบตองจะมาอุบาทว์ พออีแมว
ใบตองงามๆ แล้วก็สิเช็ดทำความสะอาดใบตองก่อนเนาะ ใส่ผ้าเช็ดทำความสะอาดใบตองให้สะอาดก่อน ก่อนสิเอามาหมกหน่อไม้ เช็ดทำความสะอาดใบตองทั้งข้างหน้าข้างหลังให้สะอาด ก่อนสิเอาไปห่อหน่อไม้ วิธีหมกหน่อไม้นะครับ ใบตองซ้อนกันสองใบ แล้วก็ตักนะครับ ตักหน่อไม้กับหมูหรือว่าส่วนผสมที่เราคลุกเคล้าใส่กันแล้วนะครับ ใส่ลงไปในใบตองนะครับ หมกใหญ่หมกน้อยแล้วแต่คนมักเลยครับ บางคนก็มักหมกใหญ่ๆ บางคนก็มักหมกน้อยๆ แล้วแต่นะครับ หมกพับใบตองเข้าหากันครับ แล้วก็ตักน้ำหยอดหน่อยหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันแห้งนะครับ แล้วก็พับใบตองอีกข้างหนึ่งเข้าหากันนะครับ แล้วก็ใช้ไม้ขัดนะครับ ใช้ไม้ขัดหมกหน่อไม้ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ครับให้มันแน่นบ่ให้มันหลุดจากกัน ครับ
มาจากกรรไกรมาตัด
ได้แล้วหมกหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมใส่ซึ้ง
หมกบ่งามดอกมันกรรไกร
สำหรับไว้สินึ่งอีกขั้นตอนหนึ่ง
ใหญ่ๆไปเลย
นั่นเนี่ยนมนี่ นมแข็งไหม ยังเลยแข็ง
เอามือ <laughs> เอาห่อเสร็จแล้วเอาใส่หวดนะครับพี่น้อง
เอานั่นออก
ใส่หวดเลี้ยงใส่หวดไปเอาไปหนึ่ง เอาใส่หวดหนึ่งแล้วก็ปิดฝานะครับพี่น้อง ปิดฝาให้สนิท ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้กินแล้วครับ รอประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไม่มีที่เอามาโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยก็เลยโอ้จักว่าบอกทำไมเป็น
ไม่ 2-3 ชั่วโมง
สุกแล้วหมกหน่อไม้
ซ่อนไว้ดี
ตอนนี้ใส่
มันสุกเหรอ
เดี๋ยวไปใส่ไหม
มันเคยมือมันจะมกทำไม
สุกแล้วไป
สิกินหยังเนาะ
อิ่มไหมคุณ
สุกแล้วแซ่บแซ่บ แซ่บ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 